สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเรามาอยู่ที่แมปไทยนะฮะแล้วก็มาอยู่กับพลทหารน้อยเกมนะครับนี่เลยวันนี้เข้ามากับเราด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะพาย้ายแมคโครไปขุดดินนะฮะนี่เลยครับผมเป็นแมคโคร เอส เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี ครับคันนี้เดี๋ยวใช้เทเลอร์ย้ายไปนะฮะแล้วก็มากับรถดำนะฮะก็จะมีโดมิเนเตอร์กับ สาม เอ็ม นะฮะสิงห์ไฮเทคคันนี้เลยนะครับรถใครก็คอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับนี่ใครรู้จักนะครับผมนี่ อันนี้เสียเกมขับนะฮะคันที่เป็นโดมิเนเตอร์นะทุกคนนะเอาเป็นว่าสำหรับใครที่เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ก่อนแล้วไอ้ ไอ้รถดำเนี่ยใครจะขับไปให้พี่อ่ะเกม
เดี๋ยวผมขับไปก็นี่เดี๋ยวผมขับไป
เกมเกมให้ไอ้ลูกน้องขับไปได้ไหมลูกน้องกิติมศักดิ์
ได้ได้พี่ follow me พี่ follow me
ใช่ครับลูกน้องกิติมศักดิ์ผมเองนะ <laughs>
อ่า
นี่โอ้ยสุดยอดเลย อันนี้กด X บุกี้ทะลุด้วยนะ นะครับ
เออมันกดยังไงพี่ไอ้ follow me อ่ะอ่า
X ได้ไหม control ขวา F หรือเปล่าวะ
เออขวา F โอเคพี่ใช่ใช่พี่ อ่าเรียบร้อย
อ่าย้ายขึ้นเทรลเลอร์ครับวันนี้มากับฟุโซ่ครับผม ขึ้นยังไงวะ แต่เราก็ไม่ค่อยเก่ง รถเป็นโคด้วยไม่ใช่เซียน ไม่ต้องใช้
โอ้ผมนี่เซียนนะปรมาจารย์เลยนะพี่มาให้ผมขับไหม
อ่าแน่ใจเหรอ
<laughs> เออได้เดี๋ยวเจอพี่เราดูนี่อ่า
อ่าได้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  แล้วดูนะทุกคนครับ ความบังไลจะบังเกิดเออ โอ้สุดยอดว่ะ แล้ว
นี่ระดับเซียนนี่เหรอ
แล้วแล้วบอกขับไม่ได้
ไม่พี่ผมใช้เมาส์ลากก็ได้ไงแค่ขึ้นเฉยๆมันมันมันง่ายกว่าพี่
อ๋อ เอาขึ้นเอาขึ้นให้เอาขึ้นเอาลงให้ได้อยู่ นะครับผม ไปครับตรงมาโหลด นี่โอ้ยตกแล้ว รอครับรอ
นี่ พี่เดี๋ยวแท็กจะร่วงแท็กจะร่วง
มันไม่ตรงหรือเปล่า ลิปปี้เล่น
เออเนี่ย
บนเทรลเลอร์เลยว่ะ
เอ้ย
โอ้สุดยอดดีครับ
โอเคเอ้ย ทำไมที่ไม่ปรับแหนบมันให้มันนุ่มขึ้นนะพี่ให้มันแข็งขึ้นนะพี่
นะ ทำไม่เป็น
ททำไมไม่ไม่ ปรับสปริงไงพี่โค้ดสปริงมันอะ
ไม่เป็น ทำยังไงอ่ะ
ต้องแก้โค้ดนะผม อ่า
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วครับไป
ครับผม งานครับออกงาน
นำเลยครับนำเลย
ไปไปไปฝากดูลูกน้องผมด้วยนะลูกน้องกิตติศักดิ์ยิ่งไม่ค่อยได้เรื่องอยู่ มาตามมันอะ
มาพี่มา
เฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนนะ <laughs> เกมมันไปคนละทางด้วยนะมันติดอ่ะ
ไม่มาตี ไม่มาตีวงกับมาตีวงกับผมไง
เออใช่เดี๋ยวไปเอามาใหม่
คือแบบของผมมัน มาจำมาจำรอยเดิมผมไม่ได้ไง
ไปไปเดี๋ยว มุ่งหน้าไปก่อนแล้วกันนะครับ
ไปกันเลยพี่ไปกันเลย
ย้ายแมคโครไปลงหน้างานใหม่ครับไปขุดสระนะฮะ ขุดสระไปถมสระนะครับ
มาแล้วพี่ผมก็ต้องพยายามขับให้ดีอ่ะขับเละไม่ได้เดี๋ยวมันตามเลยพี่มันตามรอยเราขับพี่
มีเกี่ยวข้าวตัดอ้อยเยอะเลยอ่ะมีงานขุดดินน่าจะแบบได้หลายคลิปอยู่นะ แบบนี้ครับ
น่าสนใจ มาแล้วมาแล้วรถดำมาแล้ว
มาไหมมาไหมไหน
มาพี่มา
ของพี่ใช้ไอ้อะไรนะไอ้มอส Follow Me ไม่ได้
เอ้ย
มันอันนี้ไง
ทำไมรถพี่มันโครงเคงขนาดนั้น
มัน ไอ้คีย์บอร์ดที่ไม่มี control ขวาก็เลยใช้ไม่ได้ก็เลยให้เกมใช้ดีกว่า
เออ ไปครับไป
เอ๊ะมาแล้วว่ะ เดินขึ้นเดิน ติดกิ่งไม้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวหลบกิ่งไม้ก่อน
ไอ้ตีที่
ดีเป๊ะเลยครับ เดี๋ยวไปขุดดินหลังวัดครับจะมีสระอยู่หลังวัดนะ
จัดไปครับจัดไป
แบบเล็กครับก็อยากให้ไม่ไกลเท่าไหร่นะแบบหมู่บ้านอะไรอย่างนี้นะ ในวัดครับแต่ว่าไม่มีบ้านคนเลยนะ <laughs> มีแต่อพาร์ตเมนต์นิดหน่อยนะครับ
<laughs> อ๋อล่วงล่วงล่วงรถเทรลเลอร์จะล่วงแล้วนะพี่
ระดับนี้แล้วครับ
<laughs>
มีเซียนมาเองนะนี่
ไปครับไป ไปครับอ่าเลี้ยว
เฮ้ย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 
อ๋อความความความเอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยอะไรวะ
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วให้ปรับสปริงมันแข็งๆหน่อย
โอ้เลี้ยวนิดเดียวความแล้วอ่ะตายแล้วไม่ทนเลยมา รถรุ่นนี้ จับไว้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 
เออ เดี๋ยวนะพี่นะ
ผิดพลาดนิดหน่อยครับผม เอ่อคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะเมื่อกี้ มันผ่านไปไวมากเลยนะ นี่มาสระครับตรงนี้นะ สระหลังวัดครับผมเดี๋ยวไปจอดรถด้านบนดีกว่า
อ๋อโอเค
คว่ำ คว่ำไปทีหนึ่งเมื่อกี้
ผมจอดด้านข้างนี่แหละโอเค ไปครับไป
อู้ซิ่งจัด
เดี๋ยวผมเอารถผมก่อน แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมมา
โอ้
แล้วแมคโครลงแล้วทุกคน
เรียบร้อยครับ
เทตรงไหนพี่เอาเทตรงไหนพี่
อ่าเอาไปเทมันจะมีซอย ซอยอยู่ข้างอพาร์ตเมนต์อ่ะมันจะมีซอยเข้าไปอยู่เดี๋ยวเอารถไถไปดัน
โอเคครับ
เกมเอารถไถดันก็ได้เข้าไปในมีรถไถขับอยู่ข้างบ้าน
ซอยข้างอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมพี่มันมีที่เดียวใช่ไหมพี่
ใช่มีสระด้วย
อ๋อสระตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
เข้าไปเทในสระเลยเหรอพี่หรือว่าซอยไหน
นะใช่
ฮะ
เทเทเทถมสระเทถมสระ
นี่ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมพี่ซอยเล็กๆนี่ มันก็มีซอยไอ้หินไอ้ทางลูกรังอยู่ด้วยนะ เออ มาแล้วแมคโครมาแล้ว
นี่ไปทางนี้ไป
ได้พี่ได้
มาได้แล้ว
โอเคครับ
อ่า ครับพี่เดี๋ยวนะพี่ตั้งลำไป ลองตั้งลำ
โอเคครับ
อะไร เอ้ยได้แล้วเว้ย เอ้ย ได้แล้วครับได้แล้วมามามา
มาแล้วคิวเบโก้มาแล้ว
เออ นี่ครับอุ้ยนี่
เต็ม
แล้วไป
ไปกันแล้วเนอะ
ไปเลยครับผมไปก่อนเลยครับเดี๋ยวตามไปครับ เมื่อกี้แบบมีปัญหานิดหน่อยนะ รอบนี้ได้แล้ว
โอเค ไปครับ ไป ไปที่ที่หน้างานดีกว่านะทุกคนนะ
ไปนะครับ
กูเป็นหวนศักดิ์
เสียเกม
นี่เองทางใกล้ๆครับผมในงานดินใกล้ๆเอง ไปครับไป
มีรถไถด้วยนะเกมเนี่ยมันเป็นเอาไปเออเอาไปตัดดินเราได้นะ เดี๋ยวว่า
ไปครับ
เต็มแล้ว ครับผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละมาแล้ว ครับผมรถน้อยลำของเรา รอบนี้ทำมาแบบ
เออ
คล้ายๆนะครับคล้ายมากเลยนะทำมารอบนี้
ไปครับไปเดี๋ยวเราไปรถไถกันนะทุกคนนะ
มีไฟเลี้ยวด้วยนะรถเรา
ไป
เอ๊ะมาแล้วมาแล้วโอ้โอ้โอ้หลบหลบหน้าหลบ
เลนซ้ายนะครับเลนซ้ายนะครับเลนซ้ายนะครับโอ้ย ความเลยอะรถผม
มาแทบจะไม่หลบเลย
รถแรงไงพี่ เดี๋ยวเราจอดไว้ตรงนี้แหละ
ทางไม่ค่อยดีด้วยนะทางลาดยางไม่ค่อยดีเลย
แล้วพี่ไม้ขุดไป เอารถไถก่อนนะทุกคนนะ
โอเคไว้ให้คุณร้อยเกมนะฮะมาดันนะครับหางานให้ก่อน หางานให้เสียเกม
ไปพี่ รถไถกำลังไป
มาเลยครับผมมาเลย
วิ่งตัดเลยนะทุกคนนะ
โอ้ยชนอะไรวะ ชิบหายแล้ว มี damage เหรอเนี่ย damage อะไรเนี่ย
โอ้ยรถไถ
มีแต่เสียง <laughs> นี่ไงรถไถมาแล้วรถไถ
เออ เฮ้ย
รถไถพี่ท่อลั่นไหม
ลั่นพี่เอ้ยทำไมหน้ามันลอย
ฮะ
หน้ามันขยันลอยจริงๆนะพี่
อะไรอ่ะ
รถไถอะ
ใช่เหรอมันลอยยังไง
เอามี damage อะไรนี่
ไม่มันเป็น damage หรือเปล่า damage แบบอะมันแบบของใครวะ
เอ้ย
เนี่ยมันมี damage
อ๋อได้ได้ เอ้ยเบรกไม่ค่อยอยู่ด้วย
ครับผมก็มาดูกันต่อครับสำหรับ แมคโครเรานะ
ระหว่างนี้เราก็ดันรอครับผม ขวาอยู่บนหลังคาเลย
จัดให้ครับยาวๆอะไรนะหัวหัวทะลุหลังคา
แล้วนี่คือคนตัว ไม่พี่หัวหลังคาบังหน้านี่คือ
อ๋อ
ข้อเสียข้อเสียของคนตัวสูงครับผม
<laughs> ตัวสูงตัวสูง ครับ
รถไถคันนี้เหมือนรถแถวแถวบ้านผมเลยนะพี่
ใช่เหรอ
รถแถวบ้านผมมี เป็นรถของที่ทำงานเก่าของตาผมนี่แหละรุ่นเก่าแล้วพี่
ฟอร์ดไงฟอร์ด
แรง
รถไถฟอร์ด
แรงยัง แรงยังเยอะเออพี่
โอ้แรงดิทนด้วยนะรถไถฟอร์ด
ไปครับไป เฮ้ยล่วงล่วงล่วง ฮะเราจะพุ่งลงน้ำเอ้า เอ้าน้ำมี damage นี่หว่ารถวิ่งบนน้ำได้ด้วยนะพี่
อ้าว อะไรวะ
อ่า โคตรเฟี้ยวอ่ะ แล้วผมดินเต็มยัง
ครับอย่างครับ
มาละผมมาละ
เฮ้ยเต็มพอดีเลยเต็มพอดีเกมไปเลย
อ๋อผมไปสตาร์ทรถพี่ทำไมเนี่ยเออ
ว่าอยู่ แล้วเสียงท่อยิ่งลั่นๆอยู่นะนะ
ไปครับไป อ่า อ่าขุดสระหลังวัดเพื่อไปถมสระอีกที่หนึ่งไงคิดทุกคนคิดดูดิ เที่ยวสุดท้ายแล้วทุกคน
ไปไปไปเดี๋ยวรอบนี้ เดี๋ยวรอบสุดท้ายให้
มาครับเดี๋ยวเรารถไถไถแล้วกัน เอารถไถเราพี่ไม้นะทุกคนนะ พี่ไม้พลมพี่ไม้พี่ลมพรนะผม
ใช่ครับ
ตอนนี้เราเล่นกับคนดังนะครับ
ขอลายเซ็นได้ครับ
อ่า <laughs>
โอเคเต็มแล้วไป
ดินเต็มไว้เท่
รถรถเท่นะ สีเดียวกับโกเบเลยว่ะรถ
<laughs> รถเหยียบบนน้ำได้ด้วย
อะไรวะ ไปครับนี่ครับ อันนี้ภายในก็ซึบๆนะทุกคนนะ
เออ
ท่อนี่ออกแบบสองฝั่งอ่ะ ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่า คล้ายๆนะ
ไป เฮ้ยติดพี่รถผมติดติดบังฝุ่น
เนี่ยมันแบบว่าแบบถนนมีหลุมนี่อะไรก็มี damage ด้วยนะ ตรงนั้นตรงนั้นตรงที่เกมขับมันจะมี
ใช่
damage แต่ส่วน damage
นี่ผมรถไถเอาพี่พี่ลองลงน้ำดูพี่
ยาก เนี่ยนะมันชนอะไรวะ
รถ รถไม่จมนะพี่รถลงน้ำไม่จมนะพี่ damage ต้นเกลือพี่
โอ้ได้เป็นเรื่องว่า เออรถไถรถไถ
เอ้ย
เท่เท่เท่
เอ้ยพี่เรียก
เดี๋ยวแล้ว
เราผมออกก่อนเลย เนี่ยพี่เนี่ยผมขับบนเนี้ยเห็นไหมเออความลับความลับถูกเปิดเผย
เท่
<laughs> ความลับถูกเปิดเผย
รถวิ่งบนน้ำเฉยเลย เอาครับ ครับตอนสุดท้ายครับ
<laughs> ความลับถูกเปิดเผยครับทุกคน
เฮ้ยดีดีรถรถไม่จม
เนี่ยพี่ผมเหยียบบนน้ำเลยเดี๋ยวผมขับบนน้ำยังได้เลย
อืม
นี่
เจิมเลย
เฮ้ยเขาเรียกว่าแมป
นี่ไง
แมปเขาดีอยู่แล้วพี่สวยอยู่แล้ว
มี damage ให้แบบเห็นมันเป็นหลุมอะไร
ใช่ เห็นปะมันมันเป็นแค่น้ำแข็งครับทุกทุกคนอย่าไปคิดมากครับมันเป็นน้ำแข็งนะ คิดซะว่าน้ำตัวนี้มันแข็งตัวนะผม
ขยับขยับ รถดำ
อ๋อ นี่
เดี๋ยวได้นะไม่สังเกตไม่เห็นหรอกไอไอ ไอตรงตัวอ่างเนี่ย ดีแล้วดีแล้ว ใช่ไหม
ขับอย่างเซียน โอเคครับผมเสร็จแล้ว
ไปก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้